สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Summoners Glory ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว MMO ที่จะผสมผสานกับแนว Turn-Based เข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้ตัวเกมจะเปิดให้บริการอยู่บน store ต่างประเทศนะ ส่วนใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ Android ก็สามารถที่จะโหลด APK ไปติดตั้งได้ ส่วน iOS เนี่ยจะต้องข้าม store ไปโหลดยังประเทศนั้นๆก่อนนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับมากดเข้าไปครับผม ภาพเกมก็อาจจะไม่ได้แบบสวยอะไรเวอร์วังนะครับก็พอได้นะครับถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับนี่ฮะเข้ามาแล้วโอเคอันนี้เป็นโฆษณาขายของเนาะนะครับเนี่ยบรรยากาศเมื่อเราเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวละครเนี่ยสามารถที่จะแบบเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอาวุธได้นะครับมันก็จะออกมาโชว์ข้างนอกแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเข้ามาตอนแรกมันจะให้เลือกตัวละครว่าเราจะเป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดได้นิดหน่อยนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เนี่ยตัวเกมมันก็จะมี quest นะครับให้เรารับอยู่เนี่ยฮะด้านขวาของจอตรงนี้นะครับกดติ๊กไปมันก็จะวิ่งไปทำ quest นั้นๆเรียบร้อยนะครับกดไปเลยฮะนี่ตอนนี้มัน warp กลับก่อนนะครับ โอเคนี่ครับมาแล้วนี่ วิ่งไปรับ quest เลยนะครับในส่วนของมุมกล้องของตัวเกมนี้นะครับจะล็อกไว้แบบนี้นะครับผมเหมือนจะมีระบบอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับก็กดเข้ามาตรงนี้ นี่ไงจัดไปครับอันนี้คือในส่วนของตัวละครนะครับที่ ผมมีมานะครับตอนนี้ตัวเกมมันจะสอนในส่วนของการ evolution นั่นเองนะครับก็กดไปนะฮะ ในส่วนของการ evo ก็นี่ครับกดเข้ามาตรง evo เลยนะฮะซึ่งมันจะต้องใช้เนี่ยของตามนี้นะครับผมแล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยนะฮะนี่ไง น่าจะได้มั้งนะครับนี่ฮะตัวละครที่เหมือนกัน2ตัวนะครับแล้วก็ทำการ evo เลยจะต้องมีเงินด้วยนะแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าก็มาช่วยทำให้ตัวละครสามารถ evo ได้นั่นแหละนะครับมากด evo ไปเลยชึบนี่ฮะ ความสามารถก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับตัวละครนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมโอ้โหขึ้นมาอย่างเยอะจาก HP 2,000 เอ้ย 2,800 เป็น 5,000 นะครับ ตามนี้นะครับผมนี่คือในส่วนของการ evo ถ้าเกิดเราจะ evo อีกก็เนี่ยต้องมีของตามนี้ครับ นะประมาณนี้ระบบก็เนี่ยฮะยังมีระบบรูนด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skin นะครับที่มันจะมีให้ตัวละครเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่ามันจะมีบางตัวนะตอนนี้นะในส่วนของ skin นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะทำการ up level ของตัวละครได้นะครับผมก็ กดเข้ามาตรงนี้ครับอัปเกรดนี่ฮะ นี่เลยก็ใช้ตัวละครที่เรามีก็ได้นะเนี่ยใช้เงี้ยนะครับผมหรือว่าจะใช้เป็นการ์ด EXP แบบนี้นะครับแต่ว่าตัวละครแบบนี้ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับเอาไว้ EVO ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเรามีเพิ่มเติมมาแล้วนะครับอ่ะกดไปนี่เห็นไหมเลเวลเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับก็กดอัปเกรดใช้เงินอีก 3,000 กว่าๆนะครับนี่เรียบร้อย นี่แค่นี้ก็เลเวล9แล้วนะครับผมความสามารถก็เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตัวละครณตอนนี้นะครับผม แล้วก็เมนูตรงนี้ก็จะมีเพียบเลยนะครับเราค่อยมาดูนะตรงนี้ก็กดquest ไปก่อนนะครับไปดูในส่วนของการต่อสู้นะฮะตัวเกมมันยังแนะนำอยู่นะครับโอเค EVO ตัวนี้ด้วยนะครับเฮ้ยระบบ rune ก็เปิดแล้วโอเคเปิดพอดีเลยแฮะ จัดไปครับนี่ฮะระบบ rune นะครับสามารถ boost ได้ด้วย นี่ครับผม โอเคนี่ boost ครับ rune ที่เรามีเนาะก็ boost ไปเลยฮะ กด boost เนี่ยฮะเรียบร้อยเห็นไหม ความสามารถเพิ่มเติมขึ้น เยอะแยะเลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับในส่วนของตัวละครนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะมาจัดทีมตรงนี้ได้นะกดเข้ามานะครับตัวละครไหนที่เราจะเลือกลงก็กดติ๊กนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็กด add แล้วก็เข้ามาแบบนี้เรียบร้อยตอนนี้ก็เต็มทีมแล้วเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะฮะกดคลิกไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้กันนะครับ อันนี้เหมือนเป็นการแบบว่า คือเขาเรียกว่าเข้าไปต่อสู้ในด่านนั้นๆนะครับคือมันเหมือนเป็น dungeon นะฮะประมาณนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับก็ผ่านด่านไปนี่เนี่ยอย่างเงี้ยครับผ่านด่านไปนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลอันนี้พาไปดูแล้วกันนะครับจะต้องใช้ energy ด้วยนะฮะมาถัดไปครับระบบการต่อสู้ก็จะมี auto เนาะนะครับผม auto จะอยู่ตรงนี้นะครับกดไปแล้วก็มีระบบในส่วนของการเร่งความเร็วนะครับนี่ฮะ auto มันจะมีแบบ auto ทั้งหมดก็คือใช้ skill ใช้อะไรทุกอย่างแล้วก็จะมี semi auto นะครับ นะ นี่ฮะระบบการต่อสู้นะอันนี้คือเร่งความเร็วในการต่อสู้นะ เรียบร้อยครับนี่เสร็จแล้ว โอเคนะครับประมาณนี้ส่ง quest หน่อย MMO ผสม Turn-Based นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เนี่ยวิ่งไปส่ง quest นะครับ จากที่ลองเล่นมาสักแป๊บหนึ่งนะครับก็เห็นคนอยู่พอแบบประปรายนะครับไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะฮะก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะนะครับก็ลองแบบถ้าเบื่อเกมไหนแล้วก็ลองมาเปลี่ยนเกมใหม่ๆดูบ้างนะครับผมตัวผมเป็นคนขี้เบื่อไงนะก็เลยหาเกมมาแนะนำเรื่อยๆนะครับโอเคกดเข้ามาตรงนี้ครับจัดไปตัวเกมมันจะสอนอันนี้ระบบใหม่มาอีกแล้ว นี่ เข้าไปทำอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้นะฮะ โอเคลองดูนะครับ ไปตามที่ตัวเกมมันบอกเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นการต่อสู้เหมือนกันนะครับ จัดไป สู้แบบ auto เลยฮะ นี่โอ้ยตัวละครผมสุดจัดแล้วตอนนี้ ตูม นี่แน่ โอ้แรงใช้ได้เหมือนกันนะ ตัวเกมมีระบบกาชาด้วยนะครับสุ่มหาตัวละครได้เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ โอเคเรียบร้อย ได้อะไรมามั่งเนี่ย ไม่เห็นได้อะไรเลยไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับลองเข้ามาดูแล้วกันนะฮะในส่วนตรงนี้เนาะ กดส่ง quest ไปนะครับมีเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็กดข้ามไปได้นะไม่ต้องจำเป็นต้องรออ่านนะครับส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น3อันนี้ก็คือการขายของนะครับโฆษณาขายของทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเคลมรับของรางวัลนะครับออนไลน์ตามระยะเวลาก็จะมีของแจกให้กับเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรต่างๆนะครับเนี่ยกดรับของรางวัลได้นะครับนี่ ประมาณนี้ครับนี่ฮะสะสมไปเรื่อยก็เปิดกล่องได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค นี่อันนี้ก็เป็นโบนัสนะครับกดเคลมได้นะเนี่ยรับของนะครับผม นี่ตรงโบนัสเมื่อกี้นะครับนี่อันนี้คือการ summon นะครับผม summon หาตัวละครนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวมาแบบอันนี้ละกันนะครับธรรมดาก่อนนะครับก็จะได้ ระดับ B ถึง S นะครับส่วนอันนี้จะเป็นระดับ A ถึง SS นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะเอานี้ก่อน เปิดทีเดียว6เลยแล้วกันจัดไปฮะ นี่มันจะ summon ตรงนี้เลยนะครับผม นี่เห็นไหม summon ออกมาแล้วนะครับ โอเคเอ้ยได้ตัวระดับ S มาด้วยนะครับเอ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่โอเคสุดยอดนะครับ เอาอีกรอบแล้วกันนะฮะไหนๆก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ปึ๊บนี่คือการ summon นะฮะ โอเคนี่ครับผม แจ๋วว่ามีตัวซ้ำมาด้วยนะครับผมตรงนี้เหลือแค่2แล้วนะฮะต่อมามาดูอันนี้ครับจัดไปฮะผมเปิดครั้งเดียวไม่ได้เพราะว่ามันมีแค่4อันนะครับเปิดทีละอันแล้วกัน summon มาเลย ว้าวตัวนี้ระดับ A นะครับต่อไป ปึ๊บ โอเค ระดับ A อีกแล้ว SS บ้างดิอะ ขอ SS หน่อยไหม โอ้โหระดับ A ครับผม แสดงว่ายากอยู่พอสมควรนะฮะ โอ้โหระดับ A หมดเลย โอ้โหผมว่าอันนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยโหสุ่มหายากเหมือนกันนะระดับ SS เนี่ยนะครับแค่ระดับ S ยังไม่เปิดเลยเมื่อกี้นี้นะครับผม โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของตัวเกมนี้นะระบบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเปิดเพิ่มเติมมานะครับเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้ได้มีระบบในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นแบบอันดับ leaderboard อะไรต่างๆนะครับลองเข้ามาดูได้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแชทนะครับกิลยังไม่เปิดนะครับแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่เปิดอันนี้จะเป็นการแบบว่าไปตีบวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยนะครับไปที่ blacksmith แต่ว่ามันยังไม่ถึงระบบตัวเกมมาเลยยังไม่ได้สอนแล้วก็ตีบวกยังไม่ได้นะครับส่วนนี้ก็ยังไม่เปิดอันนี้สามารถ craft นะครับ craft ของ craft อะไรต่างๆได้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เรา craft อยู่นะครับผม ถ้าเรามีเศษชิ้นส่วนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเนี่ยฮะตัวละครของเรานะครับสามารถเข้ามาดูได้เนาะอันนี้ก็จะเป็น skin นะครับนี่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเกมมากำหนดด้วยว่าเราจะครอบครอง skin นี้ยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นค่า status ต่างๆของตัวละครนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าตัวละครเนาะที่เราได้มาใหม่นั่นแหละนะครับทำการตีบวกอีวอะไรเงี้ยก็อยู่ในนี้นะครับอัปเกรดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นการจัดทีมนั่นเองนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมุดนะครับสมุดแบบ ให้เรารู้ว่าเราได้ตัวละครแบบไหนมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับผม แค่นี้แหละนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นความสำเร็จนะครับก็กดเข้าไปดูแล้วก็กดเคลมรับของรางวัลได้ นี่ฮะเห็นไหมฮะ มันจะมีของให้เราอยู่นะครับก็อย่าลืมเข้ามาสำรวจด้วยกันละกันนะครับผมในส่วนตรงนี้นะ โอเคโอ้ได้เงินมาเพียบเลยเว้ย นี่อันนี้ด้วยโอเคจัดไปมันคืออะไรวะเนี่ย ก็เอาประมาณนี้นะครับคร่าวๆของตัวเกมนะครับอันนี้ก็คือถ้าผิดพลาดอะไรยังไงประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมแค่ลองเล่นมานิดหน่อยเท่านั้นนะครับสำหรับเกมนี้ก็เลยยังไม่ได้รู้อะไรเยอะนะครับหลักๆก็มาแนะนำนะครับผมประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่อยากจะลองหาเกมใหม่ๆเล่นนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยจะแนะนำเกมใหม่ๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับสะสมไม่ใช่สะสมดิผสมกับเกมเก่าๆที่มันมีมามีการอัปเดตอะไรเงี้ยนะครับก็จะเอามาแนะนำกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปละสวัสดีทุกคนจ้า